อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
อาร์เซนอลเดินหน้าคุยจริงจังหวังคว้ากองกลางเอเวอร์ตัน มีรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังพูดคุยอย่างจริงจังเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับอามาดูโอนาน่ากองกลางเอเวอร์ตัน อาร์เซนอลทุ่มเงิน105ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดิแคนไรท์มาจากเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่พวกเขาพร้อมทุ่มเงินซื้อมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มในตลาดเดือนมกรานี้ อนาคตของโทมัสปาเตยังเป็นเครื่องหมายคำถามและนั่นทำให้มิเกลเตต้าพร้อมจะเสริมแกร่งแดนกลางโดยมีโอนาน่าเป็นหนึ่งในเป้าหมาย โอนาน่าทำผลงานได้น่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาจากเรว่าปี 2022 ขณะเดียวกันก็ติดทีมชาติเบลเยียมไปแล้ว 9 นัด ซาซาตาโวเลลี่นักข่าวเบลเยียมรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังพูดคุยอย่างเข้มข้นสำหรับการดึงโอนาน่าและเชื่อว่าสิ่งต่างๆอาจมีแนวโน้มที่ดีเนื่องจากโอนาน่าเองก็ต้องการย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามการย้ายของโอนาน่าอาจจำเป็นจะต้องทุ่มสูงถึง 90 ล้านปอนด์เลยทีเดียวแต่อาร์เซนอลหวังว่าการบรรลุข้อตกลง จะตกลงด้วยข้อเสนอที่ต่ำกว่านั้น อาร์เตต้ายอมรับอาร์เซนอลคงไม่เซ็นหน้าเป้าเพิ่มในเดือนมกรานี้ อาร์เตต้ายอมรับว่าอาร์เซนอลอาจไม่เซ็นสัญญากับกองหน้าเข้ามาเพิ่มแล้วในเดือนนี้แม้ว่าเกมรุกของพวกเขากำลังมีปัญหาก็ตาม ตอนนี้มันดูไม่สมเหตุสมผลแต่ของผมและสิ่งที่เราต้องทำคือการปรับปรุงผู้เล่นของเราและพยายามให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกับผู้เล่นที่เรามี สิ่งที่ผมขอจากกองเชียร์คือพวกเขาหนุนหลังทีมเหมือนกับที่พวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหนุนหลังนักเตะที่เรามีพวกเขาดีอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะไม่ได้ทำสิ่งที่เหมือนในวันนี้เชื่อมั่นพวกเขา นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการให้พวกเขารู้สึกถึงความสำคัญและได้รับการสนับสนุนด้วยทัศนคติของพวกเขาพวกเขาไม่สมควรได้รับอะไรที่แตกต่างออกไปนั่นคือความคิดเห็นของผม อาร์เซนอลแพ้ไปแล้ว3เกมติดต่อกันหลังพ่ายต่อลิเวอร์พูล 2-0 ในศึก FA คัพรอบ 3 แม้ว่าพวกเขาจะคุมเกมได้เหนือกว่าและหาโอกาสยิงได้มากมายก็ตาม นำไปสู่การเรียกร้องให้อาร์เซนอลเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่แต่พวกเขาก็ต้องระวังเรื่องกฎ Financial Fair Play อาร์เซนอลมีโอกาสยิงมากถึง 61 ครั้งใน 3 นัดหลังสุดแต่พวกเขาก็ทำได้แค่ลูกเดียวเท่านั้น
มิเกล เตต้า เฮดโค้ชอาร์เซนอลอนุญาตให้นักเตะที่จะเดินทางไปเข้าแคมป์ระยะสั้น ที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สามารถพาภรรยาลูกและแฟนสาวบินมาสมทบได้เพราะทริปนี้เหมือนการเปลี่ยนบรรยากาศ รายงานจาก Standard Sport บอกว่าอาร์เซนอลไร้โปรแกรมแข่งยาวถึง 20 มกราคมตามสิทธิ์ที่ได้พักช่วงฤดูหนาว ทางอาร์เตต้าจึงจัดแคมป์ตากอากาศให้แก่คณะเลือกบินสู่ตะวันออกกลาง นอกเหนือจากการฝึกซ้อมรักษาความฟิตภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่นและมีแสงแดด และยังต้องการเปลี่ยนบรรยากาศจากชุดผลงานไม่ชนะใครต่อเนื่อง 4 นัดในทุกรายการ ล่าสุดโดนลิเวอร์พูลยัดเยียดความปราชัยให้ถึงเอมิเรตสเตเดียม ตกรอบ FA คัพ กุนซือวัย 41 ปีเชื่อว่าหนทางกลับมาสู่ชัยชนะของอาร์เซนอลจำเป็นต้องได้รับความรักจากครอบครัวเป็นพลัง โดยทางกุนซือสเปนจึงไฟเขียวให้คนรักของเหล่านักเตะร่วมติดตามไปสัมผัสแสงแดดที่ UAE ด้วยกัน คณะอาร์เซนอลจะอยู่ที่ UAE ประมาณ 6 วัน จากนั้นมีนัดซ้อมอีกครั้งที่ลอนดอนโคนี่วันพุธที่ 17 มกราคมและเตรียมกลับมาเตะลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับคริสตัลพาเลซคู่แรกของวันเสาร์ สำหรับขุมกำลังที่ไป เชื่อว่ามีกองหน้ากาเบรียล เฆซุสอยู่ด้วย ต่อให้มีปัญหาเจ็บเข่าก็ตาม
เชลซีบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นปล่อยเอียนมาเซนให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังในบุนเดสลีกายืมตัวใช้งาน มาเซนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในสัญญายืมตัวที่ช่วยให้เบอร์นลีย์เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกก่อนกลับมาอยู่ในทีมเชลซียุคของโปเชตติโน่ในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามโอกาสลงสนามของแข้งชาวดัตช์มีไม่มากนักได้เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกนัดเดียวจาก 12 นัดที่ลงเล่นทำให้เชลซีตัดสินใจปล่อยยืมตัวเพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้น ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังทวีตวลีประจำตัว Here we go ยืนยันว่าเอียนมาเซนเตรียมย้ายไปร่วมทัพดอร์ทมุนด์หลังทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันได้ในสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ คาดว่ามาเซนจะเดินทางไปตรวจร่างกายกับทัพเสือเหลืองในวันอังคารที่ 9 มกราคมนี้ก่อนเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการต่อไป